อ่าก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะผมโอเคครับอ่าในที่สุดนะครับผมก็ได้มาเล่นเกมกันสักทีนะฮะหลังจากหาเกมกันไม่เจอกันเนิ่นนานอยู่นะฮะตอนนี้ก็จะมาเล่นเกม Tokyo Seven Sister เป็นไงหลังจากติดสอบไปนะครับผมก็ไม่ได้เล่นเกมอยู่พอสมควรนะก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับผมโอ้ก็เลือกไอดอลที่ชอบเหรอโอ้ไอดอลมีเยอะเว้ยแน่เลือกนี่แล้วกันอาซามิมิซักมิสอะมิวาโกะไอสัตว์ภาษาไทยกูเอาละฮะสาวขยันนะครับผมขันแข็งฮะอายุยี่สิบสองวอคนแก่เลยวะเนี่ยลองฟังเสียงดูก่อนนะฮะ
君は何を知りたいの私のことを知りたいのなら、
ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะเพราะผมอ่านในโทรศัพท์ก็ปกติมันก็ผมก็อ่านในโทรศัพท์อยู่แล้วนะเพราะไม่มีคอมนะครับผมโอเคอ่ะเลือกเลยดีกว่าน่าได้ละอ๋อมันจะออกมาเป็นการ์ดอย่างนี้เลยนะฮะ
どうしようかな。
เอส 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 เอาละฮะผมตกลงว่าเลือกคนนี้สินะเอาละจากนี้ไป
これからプロロ
ข้ามไปครับโอ้ใครวะเนี่ยโอเคครับบทแนะนำเรื่องเสียงประกอบถ้าได้อย่างไรจบโอเคแล้วก็ข้ามเนื้อเรื่องไปได้โดยการปบกดที่ให้กดปุ่ม skip นะครับผมและแน่นอนว่าเนื้อเรื่องจะข้ามแต่สามารถไปดูภายหลังได้โดยเนื้ออ่ะเดี๋ยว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 นะคือตัวละครผู้หญิงเนี่ยผมเห็นมันใส่ใจเต็มที่เลยนะเนี่ยเดี๋ยวทำไมตัวละครบอสผู้ชายเนี่ยทำไมมัน <laughs> โอ้โหคนทำแม่งเอ้ยอะไรฮะถือว่าเป็นเกมไทยอย่างงี้ก็ถืออ่ะอ๋อให้เลือกนะครับผมแบบให้เลือกคือจะเลือกเป็นสายไหนนะฮะของไอดอลนะผมเลือกเป็นนางแบบแล้วกันนะครับนางแบบเลยนางแบบนี่แหละโอเคตกลงใช่เลยเอาละอืมอย่างนี้นี่เองในที่สุดฉันก็จำเธอได้สักทีเดี๋ยวผมยังไม่ได้บอกชื่ออะไรเลยนะอ๋อชื่อกูเขียนอยู่ข้างบนนี่ว่ะโอเคในที่สุดหรือตกลงที่สำคัญผู้ดูแลอ่าเรื่องจริงแล้วที่มันเป็นเรื่องพูดยากอืมคราวนี้ฉันจะกำหนดให้ออกเดินทางละเอ๊ะทำไมถึงกระทันหันจังเอาละดูตัดสินใจเบื้องบนน่ะเอ๊ะทำไมในเบื้องหลังบนผู้ดูแลไม่ใช่หรือครับแต่ว่าถ้าดูแลแล้วไม่อยู่อ่ะโอเคนะฮะก็มาอยู่ในของระบบที่เขาเรียกว่าแมวมองมั้งนะหาไอดอลไอดอลสิ่งที่เรียกว่าไอดอลไอดอลนะฮะโอเคนะจิ้มไปเลยจิ้มเสาไฟฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอดอลเฮ้ยมาได้ไงฟะเนี่ยโอเคนะฮะได้ใครครับผมเซโตะครับอ๋อเซโตะนะฮะผมจะเรียกแค่นามสกุลเขาแล้วกันนะฮะไม่เอ่ยชื่อนะฮะอ่าฉันเซโตะเบื้องบนเอาจิ้มคนขี่สกูตเตอร์ไปนะเฮ้ยได้เหรอวะอ่าคราวนี้ใครครับผมโอริคาสะนะฮะผมคิวคิวอายุ and peace อายุได้หัวใจของนายท่านแล้วเดี๋ยว อ๋อนะฮะ เกมนี้มันมีระบบ Battle ด้วยนะครับผมก็คือต่อสู้นะฮะ คล้ายๆเหมือนระบบ อ่า เกม อาร์ พี จี ในโทรศัพท์นะนะฮะ ก็คือเอามาตั้งๆแล้วก็โจมตีอะฮะ อ่าเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ เอาตั้งก่อนเลยครับ ตัวที่สองครับผม ตัวที่สามเกรด S เนี่ยฮะ นี่ ของผมเองนะฮะ เกรด เอส เอส เอาฮะ เริ่ม battle น่ะ เริ่มดวลแล้วฮะ จังหวะนี้ครับผมมวยต่อยไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสามลุมหนึ่งเลยล่ะ โอ้โห ไม่ไม่แพ้ก็แปลกแล้วมั้งครับ แล้วดูดู เอช พี ผมระหว่างกับ เอช พี ของฝั่งนั้นเนี่ยแปดร้อยกว่าของผมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ้ยสองพันหกร้อยห้าสิบแหมโทษทีโทษที อ่าฮะ โจมตีครับผม Attack Easy <laughs> ไม่ขำไม่ขำ ขำขำกันหน่อยขำกันหน่อยช่วยขำหน่อย อ่าแล้วฮะปล่อยท่าไม่ตายครับผม ปล่อยกันไปปล่อยกันมา เดี๋ยวเดี๋ยวชนะแล้วเหรอ เดี๋ยวมันเร็วเกินไปไหมฟ้า เร็วเกินไปแล้วเฟ้ย เอิมทำได้ไม่เร็วนี่ ต่อไปเนี่ยจริงแล้ว เออเมื่อไหร่นู่นไอดอลข้ามไปข้ามไป มา ต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม let's go อ๋อ แล้วเกมนี้นะครับผมก็จะมีของระบบเกมก็คือ คล้ายๆเหมือนกับ กดตาม step นะที่โน้ตดนตรีลงมานะฮะ นี่ฮะ นี่หนึ่งคือ อ่าจิ้มไปปั๊บ โอ้โห ไม่ได้ perfect ว่ะ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ โอเค perfect แล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ จิ้มที่ อ้าว วืด What? อ๋อ คือมันต้องกดค้างนะครับผม ตอนแรกผมนึกว่ากดยิก โอเค มาสิจิ้มต่อ จิ้มต่อ จิ้มต่อ perfect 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 โอ้ไม่ได้แล้ว perfect ฮะ perfect โอ้มาเยอะ มาเยอะ โอ้มาเยอะ มาเยอะ นี่ หกสิบเก้าคะแนน เจ็ดสิบเอ็ดครับผม finish ยอดเยี่ยม เอาละฮะ ดูซิไม่ได้ ฮะ ได้ดีเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ผมว่าผมทำดีมากเลยนะน่ะ ทำดีไหนวะไม่ถึงร้อยนี่ว่ะ เออเนาะ ก็จะเป็นอย่างนั้นยิงนั่นแหละ แหม เกมนี้ก็สนุกใช้ได้นะเนี่ย เยี่ยมเลย โอเค level up ด้วย โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปสั้นๆ แค่นี้ก็ขอเอามาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็สำหรับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผม ก็คือขึ้นอยู่กับว่าที่ผมอ่านหรือไม่อ่านเนี่ย ก็ขึ้นอยู่ว่า ผมแบบ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม ก็คือหลังจากสอบเสร็จมาก็ ในช่วงนี้ก็มีเวลาบ้างแล้วนะครับผมก็สำหรับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ผมจะพยายามตอบให้นะฮะ ก็ถ้าใครสงสัยเรื่องอนิเมะวายว่าจะออกตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะพยายามทำให้นะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม ขอบคุณที่รับชมจบครับผม เยี่ยมไปเลย